สวัสดีค่ะ แอบบี้นะคะ
แค่นี้สั้นจัง
แค่นี้เลย
สั้นๆได้ใจความ
อื
<laughs> แล้วไงครับวันนี้มาทำอะไร
ม
วันนี้ก็จะมาโชว์นะคะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องงาน routing piping แล้วก็การเขียนโครงสร้างโรงงานกันค่ะ ว่าจะมี
อืม เป็น
วิธีการเขียนยังไงบ้างนะคะ
เป็น concept คร่าวๆเนาะ
อ่าครับผม
ใช่
โอเคเชิญครับ
เชิญค่ะ
แล้วเมื่อกี้มานั่งคุ้นๆเนี่ยคนเมื่อกี้นี่
ก็คนเมื่อกี้เลยพี่ <laughs> สับพี่นิดหน่อย โอเค
<laughs> โอเคครับ
นะครับนี่เป็นโลโก้ใหม่
โอเค
ของ AppliCAD เรา
เออเราต้องพูดนิดนึงทำไมเราลืมไปได้นะครับ
เนาะ แหม โอเคครับ
เราเป็นพี ซี แอล แล้วนะครับ AppliCAD ก็อย่างที่น่าจะได้เห็นทางโซเชียลกันนิดหน่อยนะครับพนักงานเพื่อนฝูงเปลี่ยนโลโก้กันเป็นแบบนี้นะครับเราเข้าสู่ตลาดละ
อ่า ครับ อืม อ่า
นะครับพูดซะเบาเลยนะฮะ
ใช่
<laughs>
เตรียมเงินเตรียมทองไว้นะครับซื้อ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 เอากี่หุ้นนี้ฮะ
ครับ อ่าก็น่าจะเท่าที่ตังมีนะ
อันนี้โอ้แต่แสดงว่าเยอะดิ
ไม่เยอะ
<laughs> เอาเห็นบอกเท่าที่ตังมี
มีมีนิดเดียว
มีนิดเดียว
ครับผม
นะอ่าโอเคเชิญให้ให้มอเลย
อ่า โอเคครับก็ เกริ่นก่อนละกันนะครับว่าการเขียนโรงงานเนาะปกติมันก็ต้องมีในส่วนทั้งอาคารเองที่จอดรถหรือว่าเกี่ยวกับงานระบบต่างๆนะครับก็เยอะแยะมากมายเต็มหมดเลยปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราเขียนในรูปแบบของ
ครับ ครับ
ทู ดี กันเนาะ
ครับ
ซึ่งเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากบางทีเนี่ยเราเห็นแค่หน้า ทู ดี แบบเนี้ย มันก็ไม่เคลียร์บางทีว่าเอ้ยรายละเอียดด้านในเป็นยังไงล่ะเห็นแค่
อืม
top view ด้านบนเองนะมันก็ค่อนข้างยากนะ
แบบแบบแบบนี้ไม่ได้หายไปนะแต่ว่าเหลือน้อยลงแล้ว
ไม่ได้หายไป ครับผม
เพราะว่ามันก็พูดง่ายๆว่าเราคุยกันรู้เรื่องแต่มอสไปคุยกับอีกคนซึ่งไม่ใช่
ครับ
engineer ก็ไม่รู้เรื่องละ
อ่าใช่
แบบอะไรก็ไม่รู้อ่า
อ่าแต่ปัจจุบันดีกว่าเนาะของ SolidWorks เรา
อ่า
นี่เรามีรูปแบบของ ทรี ดี แบบนี้
ครับ
มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองทำให้ดูเลยดีกว่าว่ามันทำยังไงนะครับอ่าแล้วบางคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วแบบเก่าล่ะเรามี
อืม
drawing เก่าอยู่ที่เป็น ทู ดี เนาะ
เอามาใช้ได้ไหม
เราจะใช้ยังไงอ่าโอเคครับ
เป็นคำถามมาตรฐานเลย
ครับใช่
แล้วงานผมมีอยู่เป็นตุ๊ดตุ๊ด แคด
อ่า
ใช้ได้ไหมแหม
อืมโอเคครับ
สรุปว่าใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้ใช้ได้ครับพี่
<laughs> ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
อ่า โอเคครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่โอเคเดี๋ยวอ่าสมมติว่าอ่ะเรามี ทู ดี เนาะ
Layout
ของ AppliCAD เราชื่อว่า
G Star Cat นะคะ
อ่า
G-Star Cat
นะครับก็จะ
เอานี่นี่ชงผิดกันหมดเลยนะเมื่อกี้ไอ้คนหนึ่งจอบ Layout ไอ้คนบอก G-Star Cat
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรโอเค
ก็เขาบอกแล้วอย่าสาระเยอะ
อ่า
เน้นฮา
ครับผม
เราเกิดมาเพื่อการนั้นใช่ไหม
ครับพี่โอเคเรามีงาน ทู ดี drawing แล้วหรือว่าเป็นไฟล์
ครับ
ดี ดับเบิลยู จี ดี เอฟดับเบิลยู
อืม
จี ก็ตามเราก็สามารถดึงเข้ามาใช้ในตัวของ SolidWorks ได้นะครับก็คือง่ายๆเลย
ครับ
นะครับเราสามารถดึงเนี่ย drag and drop เข้ามาในโปรแกรมแบบนี้ได้เลย
ครับผม
ครับโอเคแล้วก็เขาจะมีให้ import เราก็เลือกเป็น ทู ดี sketch นะครับ
อืม
แต่ตรงเนี้ยเวลาเราเขียนในรูปแบบของ แคด เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น layer เนาะ
ครับ
แต่ตรงนี้เราก็เลือกได้ว่าเฮ้ย layer ไหนไม่เอาเพราะบางทีเนี่ยมันมี drawing มีขอบของ drawing เราก็กดติ๊กออกไปได้นะ
ครับ
ผมเลือกทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ อ่ะสเก็ตตรงนี้ก็จะขึ้นมาแหละ
ครับ
อ่าแต่สเก็ตนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องเป็นแบบ เอ่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสเกลหนึ่งต่อหนึ่งใช่เพราะบางทีเนี่ยเขาไปวงเล็บที่
สเกลหนึ่งต่อหนึ่ง อืม
drawing ไว้ว่าเอ้ยหนึ่งต่อสิบสิบต่อหนึ่งอะไรพวกเนี้ยมัน
ถ้าถ้าจะเอาเข้ามาสเกลไส้เสร็จ
ครับต้องสเกลไว้เสร็จก่อนใช่
ใช่ไหมปรับก่อนอืม
โอเคครับแล้วก็มาเริ่ม ใช้งานกันเลยนะครับว่า จะทำยังไงโอเคอันนี้ผมเปลี่ยน plane นิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็น
อืม
top plane น่าจะได้มองมุมสูงกันได้โอเคครับแล้วเราก็เลือก ใช้จากสเก็ตนี้ได้เลยก็คือเนี่ย
อืมครับ
ทู ดี เราเป็นยังไง ทรี ดี เราสามารถขึ้นตรงนั้นได้เลย
อืม
นะครับก็ใช้คำสั่งง่ายๆเลยพื้นฐานของเราเลยก็คือ extrude นะครับอ่าผม อยากให้สัก สามพัน อย่างนี้ แล้วก็ offset ขึ้นไปเป็น ทางเดินนะครับอันนี้เราก็ได้ระยะของโรงงานเราแล้วนะครับเราอยู่ระยะนี้เนาะ
อืม อืม
ความกว้างเท่านี้ก็จากตัวของ layout เรานะครับแล้วก็กดโชว์สเก็ตขึ้นมาอ่าทีนี้เราก็ได้แล้ว
อืม
เราใช้ใช้ครั้งเดียวมันไม่พออยู่แล้วเนาะเราก็สามารถดึงมาใช้ได้อีกหลายๆครั้งเลยอย่างเช่นผมอยากทำรั้วเนี่ยเรามี
อืม
layout รั้วอยู่แล้วมีขอบรั้วอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราต้องกดเป็นตัวของตินนิดนึง
ครับ อืม จริง
นะครับเพื่อให้มันขยายออกจากเส้นเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวผมใส่ไปสามร้อย อย่างนี้ เห็นไหมครับก็ได้แล้วอ่าแล้วก็มีต้องเว้นเป็นทางเดินด้วยอ่าผมเลือกเป็นทางเดิน นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น extrude cut ขึ้นมาธรรมดาเลย ครับอ่าทีนี้ก็ได้แล้วในส่วนของ ตัวของเลี้ยวโรงงานคร่าวๆก็คือพื้นที่นะครับ
อืม คือเห็นเป็นรูปเป็นร่างแหละ
อ่า
นะครับ
อืม
แต่สีของมันยังเป็นสีเหมือนสีเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
อืม
มันไม่สวยเราจะสามารถใส่สีเพิ่มไปได้ไหมคะ
อืม ครับอ่าอันนี้ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า SolidWorks เนาะของเรามี Appearance อ่าเราก็สามารถเลือก
อืม
Appearance อันนี้ผมเลือกเป็น Extrude ก็คือในส่วนที่ Extrude เนี่ยจะเปลี่ยนตาม Appearance ของเราทั้งหมด
ทั้งทั้งฟีเจอร์
อ่าใช่ครับผม
ถ้าสมมติพี่อยากได้เป็นหญ้าใส่ได้ไหม
อ่าเป็นหญ้า
ใช่
ใส่ได้ครับโอเค
เป็นหญ้า
อ่าหญ้าข้างๆหญ้าก็จะเป็น
ยาย
เป็นยายนะไม่ใช่ครับ
จะส่งทำไม
โอเคครับอันนี้เราก็ปรับขนาดได้เนาะอันนี้มันอาจจะใหญ่ไปเราปรับให้มันเล็กๆลงจากตรงนี้ก็ได้ง่ายๆเลยนะครับ
ความละเอียดเนาะ
ครับผมอ่าเห็นไหมครับได้หญ้าแล้ว อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นเป็นพื้นทางเดินอาจจะเป็นปูน นะครับก็เลือกในส่วนของตรงนี้มันจะมี appearance อยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเราเลือกได้เนาะ
อืม
บางทีแยกเป็นแบ่งเป็นสีเลยก็ได้หรือว่าแยกออกเป็นตามรูปร่างแบบนี้เลยก็ได้นะ
อืม
อืม
ครับอันนี้ผมเลือกเป็น
ดิน
อ่าเป็น
ยังซะหน่อย
ปูน ปูน
Advanced Advanced
อ่า
นะ
โอเค
เอาเป็นว่า material ถ้าไม่มีก็เอามาเพิ่มได้ถ้าคุณไปถ่ายภาพมาใช่ไหมแต่นี่คือ
ใช่ครับ อืม
default
ครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยอ่า
อืม อืม
โอเคครับ
ต่อไป วาง component เราจะวางยังไงคะ
อืม อ๋อทีนี้เรามี layout อยู่แล้ว
อืม
อ่าพวกเส้นพวกสเก็ตเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือเราสามารถดึงมาใช้ได้หมดอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ย
อืม
เราก็เซฟไปก่อนทำใน assembly ต่อได้เลยนะครับ อืม อ่า เป็นชื่อ test หนึ่งแล้วกันนะครับต้องเซฟไว้ก่อนเพื่อ ไปทำงานต่อใน assembly นะครับแล้วก็กด make to assembly ได้เลย ครับก็แบบนี้ ทีเนี้ยอ่ะพวก component ต่างๆเนี่ยผมก็ได้เตรียมไว้แล้วอย่างที่รู้กันดีว่าตัวของ SolidWorks มี Design Library อยู่นะครับที่เราสามารถเก็บพวก
ครับ
component ต่างๆที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยหรือต้องการใช้ในงานนั้นๆเนี่ย
ครับ
ดึงเข้ามาใช้อย่างง่ายดายอยู่แล้วอ่าตรงนี้ผมได้เตรียมไว้แล้ว ผมจะเอาบางส่วนเข้ามาอย่างเช่นตรงเนี้ยมันมีเส้นสเก็ตเนาะเราก็เขียนหรือว่าโหลดอะไรที่แบบตรง
อืม
ตามตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยเราดึงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับอยากได้สองอันก็คลิกอีกรอบหนึ่งนี่ก็ได้แบบนี้แหละ
ครับ
โอเคทีนี้ก็ทำการ mate แบบปกติได้เลยเพราะเรามีเส้น layout ของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้บางท่านอาจจะไม่รู้เนาะเวลาพลิกพลิก โมเดลนะครับบางทีเนี่ยเอ้ยไปนั่งพลิกแบบนี้กันเราสามารถคลิกขวา
อืม
ที่ตัวของ part เนี่ยแล้วก็พลิกแบบนี้เพื่อการ mate ที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นได้
ใช้เมาส์ปุ่มขวา
ใช่ครับใช้เมาส์คลิกขวานี่อ่า
อืม
แล้วก็ mate เข้าไปเลย นะครับ
โอเค
อืม อันนี้ผมให้มันร่วมศูนย์กันเนาะเพราะมันเป็นวงกลมอยู่แล้ว ซึ่งขนาดเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะมันก็ต้องอ้างอิงกับตัว layout อยู่แล้วมันก็จะพอดี
อืมง่ายเลย
แบบนี้ง่ายๆนะครับก็ดึงมาวางวางวางทั้งหมดนะครับมันก็พอเสร็จแล้วก็จะเป็น
ครับ
ในรูปแบบของ
เราจะเปิดไปสู่งานที่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่โอ้ครึ่งชั่วโมงใครจะเขียนทันใช่ไหมอ่าโอเค
อ่าใช่ครับน่าเป็นไงเสร็จแล้วรวดเร็วมาก
เร็ว
เร็วมาก
อันนี้อันนี้เขียนอยู่ประมาณสามเดือน
ครับ <laughs> skip ไปเลยแล้วกันพี่จะจะได้ไม่ต้องรอสามเดือน
อ่า ไม่ จริงๆต้องอธิบายว่าอ่า concept ก็คือเอา layout มาทำแต่ว่า component โดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าพวกแท้งพวกงานโครงสร้างเนี่ย
อืม ครับ
บน SolidWorks มันก็มีสำเร็จรูปเยอะแล้วนะเพียงแค่คุณดีไซน์ยังไงแท้งนี่เราเขียนไว้เลย
ใช่ อืม
ไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้ diameter เท่านี้สูงเท่านี้
ครับ
แล้วเราแค่มาปรับ งานโครงสร้างก็คืองาน
เท่านั้นเอง
weldment
ใช่ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้เนาะงาน weldment อ่า
ใช่ ใช่ครับอืม
โอเคครับผม
อ่ะแล้วถ้าสมมติมันเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าพี่อยากเอาไป
อืม
present ลูกค้าอย่างเงี้ยเราสามารถเดินเข้าไปดูได้ไหมว่าในแต่ละจุดมันมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบอะไรเงี้ย
อ่า ได้เลยครับก็ตามหัวข้อของเราในวันนี้เลยนะครับก็คือมันจะมีคำสั่งว่า walk to อ่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าเกิดหาไม่เจอ walk to อยู่ไหน
พิมพ์ฮะ
อ่าพิมพ์เลยครับพิมพ์แค่ keyword สั้นๆก็พอ
ดับเบิลยู เอ
อ่าก็เจอแล้ว
โอเค
<laughs> ครับผม อ่าแล้วกด start ได้เลยอ่าวิธีการใช้งานเขาจะขึ้นอยู่นี้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าจะขยับไปทางไหนระหว่างที่ทำการเดินเนี่ยเราก็สามารถปรับเรื่องของ speed นะครับปรับขึ้นปรับลงหรือว่าสามารถบันทึกวิดีโอเพื่อใช้ในการนำเสนอ
ไปเป็นไฟล์วิดีโอได้เลย
ใช่
ได้ด้วยอ่าโอเคครับผม อ่าเราก็สามารถเดินดูได้แล้วว่า รายละเอียดด้านในเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะมีท่อมีถังมีอะไรบ้างอ๋อ อ๋อตอนตอนแรกผมเดินผ่านนึกว่าคุณบี้แต่ผ่านไปทีเป็นถังเป็นถังอ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเป็นถังไซส์ใกล้เคียงกันเหรอ
ใกล้เคียงกัน
อ๋อนี่เห็นนั่งตอนเย็นๆเนี่ยคือปกติคือเขียนแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่เล่นเกมใช่ไหม
เขียนแบบก็พี่
ทีแรกวิคิดว่าพวกเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
โอ้ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อืม
อันนี้ล้วนๆเลย
ไม่ใช่คล้ายๆกัน
งานงาน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ล้วนๆค่ะ งานล้วน
<laughs> โอเคนอกจาก เราจะทำเป็น walkthrough ได้นะครับ
ครับ
ก็ยังมีส่วนของงาน render อย่างที่อาทิตย์ที่แล้วที่พูดกันก็คือมีอยู่สองอย่างก็คือ
อืม
เป็น Visualize เนาะแล้วก็
สวย Visualize
อ่า Photo View สามหกศูนย์ก็ความแตกต่างก็สามารถดูย้อน อี พี ที่แล้วได้นะครับ
ห้าสิบเก้า
อ่าครับเนี่ยแล้วก็ render เป็นแบบเหมือนงานจริงแบบนี้
อืม
ได้เลยนะครับ หรือว่าแม้แต่การทำแอนิเมชันนะครับ
แอนิเมชัน
ก็สามารถทำได้ก็จำลองการทำงานนะว่าในโรงงานเราเนี่ยทำยังไงนะอ่าแล้วก็จะทำงานได้จริงหรือเปล่าเพราะ
อืม
SolidWorks ทำได้อยู่แล้ว
คือจริงๆต้องแนะนำให้ engineer ลองใช้นะเพราะงานพวกนี้พูดถึงว่าไม่ถึงกับอดีตหรอกที่ผ่านมาเนี่ยต้องให้แผนกอื่นทำต้องให้คนที่ทำพวก
ครับ อืม ครับ
media ทำแต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่เข้าใจที่สุดคือ
อืม
engineer
ใช่ครับ
แต่ว่าเขากังวลว่าเฮ้ยมันทำยากหรือเปล่า
อืม
จริงๆซอฟต์แวร์เดี๋ยวนี้ทำง่ายนะ
ใช่ครับทำง่ายนิดเดียวเอง
PhotoView สามหกศูนย์ หรือว่า SolidWorks Visualize เนี่ย training ให้สองวัน
ใช่ สองวันเอง
เราก็สามารถทำ present คร่าวๆนำเสนอหัวหน้างานได้แล้ว
ครับ
เนาะ
บางทีอะไรที่มันเคลื่อนไหวมันจะสื่อสารได้ง่ายกว่า
ใช่ ใช่
ครับผมโอเค
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้นะครับก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับก็คือมันจะมีพวกระบบงานท่อ
งานท่ออ่า
อ่า
SolidWorks ทำงานท่อได้ไหมคะ
ทหารอันนี้ทำได้อยู่แล้ว
อ่า
นะครับโอเคเดี๋ยวเราสวิตช์ไปหน้าของ SolidWorks กันก่อนเลยแล้วกันอันนี้น่าจะได้เห็นกัน
อืม
ค่อนข้างบ่อยเนาะ
คุ้นเคย
อ่าคุ้นเคยกันดี
แต่จริงๆเป็นตัวอย่างที่ดีนะเพราะว่าเขาโชว์ทั้งงานพวก
ใช่ครับ
piping
อืม
งาน routing
ครับ
อ่า
ได้เลยอ่าอันนี้ผมจะโชว์แค่ในส่วนของที่ผมจะทำแล้วกันนะครับเพื่อให้มัน smooth มากยิ่งขึ้นก็คือผมจะทำในส่วนของตรงนี้ก็อย่างที่บอกเราสามารถ
อืม
save พวก component ต่างๆเนี่ยไว้ในส่วนของ Design Library ได้นะครับอันนี้ผมก็เลือกของงาน
อืม
Piping
ต้อง
อ่า
ต้องอย่าบอกว่าสามารถเราต้องเลยนะ
อ่าเราต้องเลย
ต้องทำไว้เพราะว่าพวกนี้คือเขียนครั้งเดียวแล้วเราใช้ได้ยาวอ่ะ
ครับผม
อย่างเช่น flange เนี่ยคุณมีกี่ไซส์คุณก็เขียนไว้เลยใช่ปะ
อืม
component อื่นๆที่ใช้ในงานของเราเนี่ย
ครับ
มีไว้ก็สร้างไว้เป็น library เลย
ใช่นะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆดึงเข้ามาวางอ่าเขาจะให้เลือกว่า
อืม ลากมาวาง
config เนี่ยเราเลือกทำเราทำ config ไว้หลายขนาดเนาะเราก็เลือกได้เลยว่าไซส์ไหนที่เหมาะสมกับงานของเรานะครับก็เลือกมาแบบนี้เลยตรงด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะให้เราเลือกในส่วนของขนาด
อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็เรื่องของข้องออะไรพวกนี้เราก็สามารถเลือกได้นะ
คือทำการสร้างรูทให้เลยต้นทางปลายทาง
ครับผมอ่าก็โอเคครับมันก็จะสร้างท่อขึ้นมาแบบนี้ให้เรา
มาแล้ว ครับ
อ่าเราต้องมีปลายทางเนาะปลายทางด้วยก็สร้างในส่วนของปลายทางอีกจุดหนึ่งก็ให้ขนาดท่อเท่ากันแล้วกันเนาะ
ครับ
ทีนี้เราจะเดินท่อยังไงนะครับเราอาจจะเดินเองก็ได้โดยการใช้ ทรี ดี Sketch ใครใช้ ทรี ดี Sketch เป็นอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ง่ายเลยกดลากลากลากอ่าครับ
สเก็ต ตามแกน
ใช่นะครับเลือกตามแกนปกติแบบนี้ได้เลยหรือง่ายกว่านั้นอีกก็จะมีในส่วนของ Auto Route ครับ
ครับผม
อ่าง่ายๆแบบนี้เลยแล้วโปรแกรมเนี่ยเขาจะ gen ในส่วนของตัวอย่างบางส่วนมาให้เราแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกดูได้ว่าแบบไหนเนี่ยที่มันเหมาะสมกับงานเราอย่างเช่นเนี้ยเฮ้ยมันหลบตัวของชิ้นงานอื่นให้เราด้วยแล้วกดโอเคไปได้เลย
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเราอยากให้ขนาดอะไรพวกเนี้ย ก็สามารถใส่ได้อ่านี้ผมให้หกร้อยเพื่อที่จะ เอาชิ้นงานอื่นมาวางผมจะเอาวาล์วมาใส่สักตัวหนึ่งละกันนะครับ
ครับ
เลือกวาล์วมา อืม ก็วาง
อ่า snap snap ให้เลย
snap ครับผมก็ snap
ตัดท่อให้เลย
ใช่ครับอ่ะที่สำคัญเลยนี่พอเราออกมาแล้วเราเห็นเลยว่าเขาเนี่ยตัดให้เราเนาะเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำแบบเนี้ย
ตัดท่อ
มาวางเองทีละชิ้นทีละชิ้นความยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละพอ
ใช่ หลายที่ใช้ sweep อยู่เลย
ใช่ครับแล้วพอจะเอา component มาวางปุ๊บตัดแล้วค่อยมาวางเนาะแต่นี่คือเขาทำให้หมดเลยคือทั้งเรื่องตัดแล้วก็เรื่องของข้องออะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม สุดท้ายคือออก drawing ออก BOM
ใช่ครับง่ายๆเลยอ่ะวิธีออก
ใช่ไหม
drawing ของ BOM ทำยังไงง่ายๆเลยครับ ตัวนี้สมมุติว่าเราต้องการ drawing สักส่วนหนึ่งว่าเอ้ยเราทำท่อพวกนี้ไปแล้วเราจะทำ drawing ไงอ่ะอย่างเช่นผมอยากได้กรุ๊ปเนี้ยครับก็เลือกเพียงแค่คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกไป
ครับ
drawing อ่าเราก็เลือก template ตามที่เราต้องการได้เลยตรงนี้เราสามารถสร้าง template นะครับตามที่เราต้องการแล้วกดถูกไปแค่นี้เอง โปรแกรมก็ generate ให้อย่างอัตโนมัติ
อืม
นะครับ เห็นไหมครับขึ้นแล้ว
บอลลงบอลลูนพร้อม
มาพร้อมตรงนี้เราขยับให้มันดูสวยงามได้นะครับ แล้วก็อ่ะอยากให้เป็นเฉดสีสักหน่อยโอเคง่ายๆแบบนี้เลยที่สำคัญเลยทางด้านขวามือตรงนี้
บอม
อ่ามี BOM มาให้ด้วยครับผม
พร้อมซับ
BOM มีอะไรบ้าง
ข้องอกี่ชิ้นท่อรถกี่ชิ้น
อ่าครับผมใช่
ไฟสี่นิ้วกี่ชิ้นกี่ท่อนยาวเท่าไหร่รู้หมด
อืมมีกี่ชิ้น ความยาวเท่าไหร่ด้วยเนี่ยรู้หมดอ่ะหรือแม้แต่พวกน็อตพวกสกรูเนี่ยมีให้หมดเลย
ใช่ ครับผม
นะครับหรือบางทีเราอาจจะใส่พวก material ไว้หรือว่าน้ำหนักไว้เนี่ยเขาก็คำนวณให้เราเสร็จสรรพทั้งหมดเลย
อ่า
อ่าเห็นไหมครับก็
อยู่ที่เราวาง template ทีแรกนะอย่างที่บอกพวกนี้มันเป็นงานวางแผน
ใช่ครับ อืม
ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยคืออะไรบ้างอย่างเช่น มีน้ำหนักมี vendor มีซัพพลายอะไรก็แล้วแต่เราสามารถรู้ได้เลยแม้กระทั่งราคา
ใช่ ครับผม ใช่
ใช่ไหม
อ่าแล้วก็อยากส่งให้แผนกอื่น
ครับ
จัดซื้ออย่างเงี้ยเราก็สามารถ คลิกนะครับแล้วก็ Save As เป็น Excel
save BOM ไป
ได้ด้วยนี่เราก็เลือกเป็น Excel แล้วก็ save ออกไปได้เลยนะครับอ่าทีนี้เราก็
ครับ ใช่
สื่อสารหรือว่าทำงานต่อได้ง่ายไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองเพราะบางทีเนี่ยการทำ BOM เนาะในแบบเก่าๆมานั่งนับ component ทีว่าเอ้ยว้ามีตัวข้องอมีตัวมีการผิดพลาดเกิดขึ้น
เลยเจอบ่อยสั่งขาดสั่งเกินลืมอัปเดตไง
ใช่ครับ ใช่ครับแบบนี้ อ่าใช่อันนี้ก็มีให้ใช้อ่าผมผมก็จะ ประมาณนี้
หมดละ
หมดแล้ว